จอมบึงครับ นักชกในดวงใจก็ยอดขุนศึกม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับถือว่าเป็นมวยเอกระดับแชมเปี้ยนยอดมวยเงินแสนอีกคนหนึ่งเลยครับยอดขุนศึกม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง38 ครั้งครับชนะ25 แพ้10แล้วก็เสมอ3 ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรภูจองสจารุวรรณครับนายสุริยะศรี บันทิงนะครับ18 ปีจากอุบลราชธานีครับ หัวหน้าคณะก็คุณแชมป์สจารุวรรณแล้วก็มีอาจารย์สนิททองทวีเป็นผู้จัดการนะครับนี่ครับมีท่านสจโต้งปลาจีนพี่เจี๊ยบลำอินทาพร้อมด้วยคุณมีแน่สิทธิ์เสยให้การสนับสนุน
เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับ ยกแรก
แพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดนะครับให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทร 02 016 0000 หรือว่าที่ไลน์แอดทีวี999ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้เกมน่าจะเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับเดินขยับเร็วขึ้น ค่อยๆขยับเข้าไปเพชรภูจองซ้ายมีเจาะยางแล้วก็หมัดซ้ายแล้วครับแต่ว่าวันชนะนั้นมีขยับหลอกแข้งขวานี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ทีมงานของเพชรภูจองนี่บอกให้เบียดเข้าไปปล้ำในแต่ยังเข้าไม่ถึงรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบ ขยับเข้าไปเจาะล่างก่อนโอ้จะทอนจะโหลดลงมาให้เท่ากันให้ได้แล้วครับ
ขยับเข้าหาครับซ้ายเตะครับซ้ายเตะครับมาฐานล่างฐานล่างเอาเจอขวาครับ เจอขวายาวๆขึ้นมาครับพยายามเจาะครับ เจาะทั้งพับนอกพับในครับเล็งแล้วก็เจาะไปตรงนั้นครับเพชรภูจอง เตะซ้ายอีกแล้วเจ็บหรือเปล่าครับเจ็บต้องเตะคืนครับมาสักครู่ก็ขวาครับเตะคืนไปแล้วครับวันชนะ แยกมาครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าซ้ายกับขวาครับว่าซ้ายฟันล่างไปก่อน นี่ครับขึ้นบนคืนเลยครับขวาวันชนะอ้าวนี่ครับโอ้ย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 
นี่แหละครับไม่ได้ถอนอย่างเดียวนะครับเล่นยางแตกเลยแหละครับโอ้โหขยับขึ้นมากรรมการนับก่อนไหวไม่ไหวนะครับแต่ว่าเพชรภูจองนั้นจ้องแล้วแหละครับเวลาก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับพยายามจะเบียดเช็คบินให้ได้จ้องเข้าไป โอ้ยุติการชกเลยนะครับเพียงยกที่2เท่านั้นนะครับเพราะว่าโดนสะสมไปตั้งแต่ยกแรกแล้วแหละครับ
โอ้ นี่ครับมา โอ้โหจบเร็วเลยครับโอ้ยยก2นะครับนี่ครับ1 นาที